ทุกคน ก็โดนขโมยอีกแล้วนะครับ วันนี้ มากันสี่คน อยู่กับเพื่อนคนไทยอีกคนหนึ่ง เอามีดมาจี้แล้วก็ จริงๆอะเซนกิอะเอาโทรศัพท์โยนไปกลางถนนเลยเว้ยแบบไม่ให้มันขโมยได้ คือมันก็เอามีดมาจี้แล้วมันบอกให้ส่งโทรศัพท์มาใช่ไหม อ่ะ ก็ไม่ส่งให้ก็คือโยนทิ้งไปกลางถนนเลยแล้วทีเนี้ยเออก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะก็มันก็โดนแทงป่าวะก็แบบมันก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแบบโยนโทรศัพท์ไปกลางถนน แล้วมันก็วิ่งไปเอาแล้วมันก็วิ่งหนีไปกันแล้วตำรวจก็มาใช่ไหม มาช้ามากแล้วตำรวจก็แบบเหมือนว่า ก็วิ่งตามแต่คือเหมือนว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรมากคือมันก็โจรมันก็ไปได้กันไม่ไกลมากคือพอพอไปเจอกลุ่มแบบเป็นกลุ่มแบบเป็นยี่สิบสามสิบคนอย่างเงี้ยมันเห็นตำรวจมันก็วิ่งหนีกัน คือมากันสี่คนแต่มันเหมือนว่าไปรวมกลุ่มกันใกล้ๆครับ แล้วทีเนี้ย เออก็ทำอะไรไม่ได้ ก็พยายามติดต่อโทรหาตำรวจแล้วก็ตำรวจว่าเดี๋ยวจะแบบคือมี ไอ เอ็ม อี ไอ ของ iPhone เงี้ยแบบไอสัญญาณตัวเครื่องรู้ว่าแบบมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย แต่ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ คือเขาบอกว่า มันแบบ ก็เป็นจุดที่แบบคนขโมยเยอะอะไรเงี้ย ซึ่งทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมก็คือแบบโทรไปหาตำรวจสองสามสี่รอบเนี่ยเดี๋ยวจะลงอัปเดตไว้ให้ ที่แบบพยายามติดต่อตำรวจติดต่อหลายรอบมาก แต่ละครั้งพูดไม่เหมือนกันเลยบอกเดี๋ยวจะมารับพาไปแบบตามหา iPhone รอบแรก รอบที่สองบอกว่าเดี๋ยวจะแบบไปตามหาให้เพราะว่าเหมือนว่าเรามี ไอ เอ็ม อี ไอ เครื่องแบบมีสัญญาณรู้ว่าเครื่องมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย เฮ้ยแต่คือสุดท้ายตำรวจไม่ได้ทำอะไรปล่อยให้รอแบบรอแบบ รอเฟอร์มากคือแบบรอเป็นชั่วโมงว่าจะมารับข้างหน้าแล้วก็แบบ พาไปหา iPhone ด้วยอะไรเงี้ย ก็ สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ช่วงนี้จะหายไปสักพักรู้สึกว่าแบบ ก็ไม่มีโทรศัพท์ใช้ไงตอนนี้ <laughs> ไม่มีเงินซื้อเครื่องใหม่ด้วยค่ะ ฉันจนมากช่วงนี้ ก็สมทบทุนกันได้นะคะ กด subscribe only ฉันได้ค่ะ ช่วงนี้หายไปสักพักจริงๆเพราะไม่มีเงินซื้อโทรศัพท์ จนมากช่วงนี้อยู่ลำบาก โอเคนะคะ บ๊ายบาย